เพิ่มช่องทางเพื่อเอาใจผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้มีการจัดงานฉลองเปิดสาขาใหม่เพลินนารี่มอลล์อย่างเป็นทางการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า โดยเปิดให้บริการธุรกรรมทางการเงินอย่างครบวงจร ทั้งสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย บริการรับฝากถอนเปิดบัญชีใหม่ รับชำระหนี้เงินกู้ และชำระค่าสาธารณูปโภค และในโอกาสฉลองเปิดสาขาใหม่ธนาคารได้จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่เปิดบัญชีเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป รับดอกเบี้ยบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปิดท้ายด้วยเงินฝากออมทรัพย์ Happy Home ให้ดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับยอดเงินฝากคงเหลือไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท เงื่อนไขเพียงเปิดบัญชีเงินฝากครั้งแรกขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับฝาก หนึ่งรายต่อ หนึ่ง บัญชี กรณีดอกเบี้ยรับไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี ไม่ต้องเสียภาษี โดยสามารถเปิดบัญชีได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาใช้บริการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ เรายินดีให้บริการ